โอ้โหเกือบติดซุ้มล้อเลย พอ ไม่ใช่โดนซุ้มล้อแล้วเหรอ เกือบติดนิดเดียว ดูดิว่ามันทุกอะไรมาเนี่ย ล้อป้ายแดงล้อป้ายแดงอีซูซุครับ All New Isuzu D-Max ครับ ปอเช่ รถอีซูซุ D-Max มีกี่ล้อ ฮะมีกี่ล้อ
สิบยะ
รถ D-Max มีกี่ล้อนะ
สิบยะ
สิบล้อมันสิบล้อตรงไหนอ่ะ ตรงไหน
หันไปดู
หันไปดู นี่ครับ โอ้มันไม่ใช่สิบล้อแล้วมันเกินสิบล้อแล้ว ถามว่ารถดีแม็กคันนี้มีกี่ล้อบอกว่ามีสิบล้อว่างั้น นี่นะ ปอเช่ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าหนูขายยางได้หนูจะเอาเงินไปซื้ออะไรครับ
แมคโคร
ซื้อแมคโครแล้วซื้ออะไรอีก
ซื้อของเล่น
ซื้อของเล่นแล้วก็ซื้ออะไรอีก
แล้วก็ซื้อบ้าน
แล้วก็ซื้อบ้านตอนนี้หนูยังไม่มีบ้านเหรอ
บ้านบ้านบ้านแค่อยู่
บ้านช่างอยู่ ปาเช่ครับ ปาเช่โตขึ้นปาเช่อยากเป็นอะไรครับ ฮะ
แม่ขายรถ
อยากขับรถ ถ้าหนูจะขับรถหนูอยากจะขับรถยี่ห้ออะไรครับ ยี่ห้ออะไร
นี่ฮะ
ยี่ห้ออะไร
ฮอนด้า
ยี่ห้ออะไรนะ
เรียกฮอนด้า
อ่ายี่ห้อฮอนด้า นี่ มาดูกันว่าเขาจะเอายางอะไรลงมาบ้าง ตอนนี้เรามารอลุ้นว่ายางในรถคันนี้มีกี่ชุดและสภาพยางที่จะเอามาลงเนี่ย มีเบอร์อะไรบ้างนะครับ เอฟ ซี นะ เฉพาะในร้านตอนนี้ก็มีเยอะนะมีกี่ชุดในร้านเนี่ย
ชุด
ในร้านก็มีเยอะ
ก็ร้อยชุด
นี่ครับในร้านนี่มีเยอะมากเลยครับนี่ครับ นี่ครับยาวถึงโน่นเลย แล้วก็โซนนี้ก็เยอะครับโซนนี้ก็เยอะ นี่ครับมีเพียบเลยครับ ไหน เอาเชือกออกทำไมอ่ะ
เขาเขาเขาจะเอานี่เขาจะโยนยางไงแล้วก็เอานี้ออกด้วย
ถ้าไม่เอาเชือกออกเอายางลงได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่าอะไร
อ๋อมันติด
มันติดอะไรครับ
มันติดเชือก
ติดเชือก แล้วในรถคันนี้มียางเยอะไหม
เยอะ
เยอะมากไหม
เยอะมากแล้วก็เชือกก็มียานย้อย
แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีทุกยานเลย
เหลือมีทุกอย่างเลยแล้วมี มียางมีมีล้ออะไรบ้างเอ่ย
ฮอนด้า
ในรถมีล้ออะไรบ้างล้ออะไรบ้างนะ
ฮอนด้า
ฮอนด้าแล้วอะไรอีก
อีซูซุ
อีซูซูแล้วอะไรอีก แล้วยี่ห้ออะไรอีกนึกเร็วนึกเร็ว ยี่ห้อมีอะไรบ้างที่จะลงมาแล้วมียี่ห้ออะไรบ้าง มียี่ห้อโตโยไหม โตโยอะไรนะ โตโยต้า อันนี้เป็นร้อยศูนย์นะ หลบแล้วหลบแล้ว มาแล้วมาแล้วอันนี้เป็นขอบสิบแปด นับเร็วกี่ล้อแล้วหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่ะต่อไปล้อ
สาม
ล้อต่อไปล้อที่เท่าไหร่
สี่
ใช่หรือเปล่า
ใช่
จริงไหม
หนึ่งนี่
นี่ล้อที่เท่าไหร่นะ
สี่สี่
อ่าล้อที่สี่แล้วต่อไปล้อที่เท่าไหร่
สบายสองที่เก้า
<laughs> เมื่อกี้ล้อที่สี่แล้วต่อไปล้อที่เท่าไหร่
สองที่เก้า
ล้อที่เก้าทำไมเก้าล้อเร็วจัง
เพราะว่า มันมันมียาน
เฮ้ยไม่ใช่
ขึ้น
อันนับใหม่ไม่กี่ล้อเนี่ยนับดูสิ
หนึ่งสองสาม
สาม
สามแล้วก็สี่
แล้วก็สี่กับล้อนี้ ใช่เปล่า
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
อ่ะล้อต่อไปล้อที่เท่าไหร่
อันที่ห้า
ล้อที่ห้า
อันที่ห้า
ไหนล้อไหน
อันนี้
ล้อนี้ ช่างแม็กครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มีคนดูกี่คนแล้ว
ตอนนี้หนึ่งพันเก้าร้อยคน
ว้าว
ยาที่สิบสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก้า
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 สิบ
อ๋อมันกับเก้าคือเก้า
บ่
เออเก้าคือเก้าจะได้กับเก้า
ทำไมอ่ะ
มันก็เก้าคือเก้าเนาะ
ตอนนี้เขากำลังนับนับล้อแม็กจะว่าตอนนี้แม็กมีกี่มีกี่ก้าว
เก้าขา มีกี่เก้า เอาทีนี้มีกี่วงดีกว่าวะแล้วมีกี่เก้าคงจะไม่นับดีกว่าวะ
ย้อย้อจะมาห้า
ล้ออะไรบ้างนะ
นี่คือเดี๋ยวห้า
ล้อที่ห้าเอาต่อไปล้อนี้ล้อที่เท่าไหร่
ที่เจ็ด
แล้วล้อที่หกไปไหนอ่ะ
เอออย่างที่หก ยังไม่ถึงเนี่ยอย่างที่เจ็ด
ทำไมทำไมรถคุณ คุณรถคุณสูสูทำไมมันขายดีจังมาช่วงเนี้ย รถคุณโตโยต้าไม่มี
ดูดิ หมดเลยเนี่ย
มีแต่คุณสูสูเท่านั้นเลย
วันนี้ล้ออีซูซูมาเยอะ
คุณดิ
อีซูซู
คุณ
ห้า
ล้ออีซูซู
คุณมันดีไม่ได้ เออมันต้องคุณอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
ถ้าโตโยต้าค่อยอีได้
เอาล่ะ
เออรถอ่าน็อตเออโตโยต้าก็อีไม่ได้เลยมันมันมีอีด้วยวะ
ใช่
เจ็ด
เทศลงมาแล้ว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดจะมาแล้ว เจ็ดจะมาแล้วอ่ะ ถูกว่า เก้า
โอ้ร้านนี้สวยไหมร้านนี้สวยไหมดูสิ
ไว้
สวยไหม
เก้าเก้า
สวยไหม
เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวเก้าเดี๋ยวเก้า เดี๋ยวเก้า
เอ้ยจักรยานมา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 ไล่ให้พี่หน่อยจักรยานมาตามมาเลยไล่ยาวไปถึงพี่หน่อย
ป่าในระหว่างรอปะไปเชื่อตามมาเลย
ระหว่างเราระหว่างเราตามมาตามมา
ไม่ทำมันเลย
คือชุดนี้มันได้มาพิเศษไงก็อยากจะให้ ไลฟ์สดให้แฟนๆขับได้เห็น
โอ้
เนี่ย
อันนี้มันยางอะไรเนี่ย
เออดูดิจังจันดูดิว่ามันประเทศไหน
ยางประเทศ Japan พี่น้องนี่ครับ Made in Japan
Made in Japan ครับ เอ้าดูเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวยางปีอะไรดูปีก่อน
ปีสิบแปดครับ
ยางสวยนี่
ยางสวยครับยางชุดนี้สวย
ขอบเท่าไหร่เนี่ย
ขอบยี่สิบ
เออใช่ โอ
อ้าวพี่น้อง้ดูดิดูเนื้อยางดิดอกยางดิ เมถ้าใครได้ชุดนี้ไปนะพี่น้องนะ ผมไม่อยากโม้เลยนะครับ โอ้โหเหมือนกับขึ้นสวรรค์เลยครับยางลายซิ่งด้วยครับ
สี่สี่เส้นมันตกหลายหมื่นนะ
ยี่ห้อ อาเส้นละเก้าพันห้าครับ
สี่เส้นมัน เป็นหมื่นเลยนะ
Make in Japan
อันนี้เราขายอะไรขายแปดพันแล้ว
เออเราขาย ไม่รู้หรอประมาณนั้นแหละมั้ง ขายได้เปล่าแปดพัน
แปดพันมันถูกเกิน ราคายางใหม่เป็นหมื่นเลยนะสี่เส้น
ใช่เส้นละเก้าพันห้า
ดูสภาพยางสวยด้วยเนี่ย
เออดูดิครับอ่ะดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
อาช่างแม็ก ยางตัวนี้มันเป็นยาง ยางญี่ปุ่นเลยนะ
เออ Japan เลยครับ เอาบอกเลยพี่น้องครับมาเลยครับ
เอาเท่าไหร่ดีอะลดลดใน
ชุดนี้
เอฟ ซี ไปเลยแบบสุดๆไปเลย
เอาสุดๆไปเลยครับ ชุดนี้นะครับปีสิบแปดนะครับแต่ว่าเป็น Make in Japan นะครับสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับรายนี้โตนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สิบแปด
เอ้ย
ขอบยี่สิบขอบยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบ สองหกห้าห้าสิบยี่สิบพูดใหม่นะครับสองหกห้าห้าสิบยี่สิบ Make in Japan ยางญี่ปุ่นนะครับถ้ายางใหม่
สี่เส้นเอาไป
แปดพันห้า
ขอผมให้ไปแปดมาท่วน
แปดพันถ้วน ไป พี่น้องจะเอาไหมล่ะ ใครมาก่อนได้ก่อน เอา
อ่ะมาดู
เอาตั้งศูนย์ให้พี่น้องฟรีเลยวะตั้งจัน
ตั้งศูนย์ฟรี
อันนี้ตั้งศูนย์ให้ฟรีเลยครับ Made in Japan
อันนี้สองเส้นมีกี่คู่เนี่ย
สองเส้นมีคู่เดียวครับ
ใช่เปล่า
ตัวนี้เป็นดูราวิทครับผม
คู่สามพันเนาะ
เออคู่สามพันครับปียี่สิบครับ สภาพยางดีปีเยี่ยมครับผม
ยางเบอร์อะไรนะ
เออยางสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกครับผม
โอ้โห
เป็นไงแหลมๆเลยครับยางเปอร์เซ็นต์
สวยสวยสวย
ไม่ได้ไหลนานแล้วครับอ้าวทีนี้ปียี่สิบเอ็ดครับ ถ้าใครได้แล้วมันสุดยอดนะครับ
มีมีคนถามเยอะช่างแม็กช่างแม็กสองหกห้าหกห้าเจ็ดมีคนถามเยอะเลยนะ
อันนี้เราขายถูกมาก ครับเพราะว่าช่วงนี้ยางเราไม่มี
อันนี้จริงๆเราขายอยู่ประมาณ หกพัน บาทให้เอฟ
ใช่
ซี ไปแค่ ห้าพันห้าร้อย พอ
นี่ไงนี่ไง เห็นไหมเราจริงๆเราขายอยู่ หกพันห้าร้อย มันเป็นปียี่สิบเอ็ด
ใช่
เออเราขายอยู่ หกพันห้าร้อย แต่ว่าเราขายให้ เอฟ ซี แค่
ห้าพันห้าร้อย บาท
ครับ ดูดิถูกไหมล่ะปียี่สิบเอ็ดนะครับ
อ้าวห้าพันหกสิ
อ๋ออ๋ออ๋อก็ห้าพันห้าก็ได้ร้อยเดียวเองให้ไปเถอะไม่ใช่ปัญหา
เออไม่ใช่ปัญหาเออ ลดไปลดไปลดไป
อ้าว เอาสิบแปดครับสิบแปด นี่ครับ
อันนี้ยางเบอร์อะไรนะสองอะไรเนี่ย
สองสองห้าห้าสิบสิบแปดครับ รถ
ยางแก้มเตี้ยรถเก๋ง
อ่ารถเก๋งก็ได้รถกระบะก็ได้ครับ Dunlop นะครับสภาพดีปีสวยนะครับปีสิบเก้านะครับตัวนี้ ดูดิ
ตอนนี้ซื้อยางใหม่สี่เส้นก็ตกสองหมื่นกว่านะ
ครับตัวนี้
สี่เส้นสองหมื่นกว่าบาทเอานี้ไปใช้ก่อนสักปีหนึ่งเนาะ
สองหมื่นกว่า สองปีได้อยู่มั้ง
ปีหนึ่งก็คุ้มแล้วราคาแค่ห้าพันเอง
อ่า ปีนึงก็คุ้มราคานี้เท่าไหร่ครับ
ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
นะครับ
ตัวที่ เอฟ ซี ต้องการมากที่สุดคือยางเบอร์นี้
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เออไม่ได้ทำ
กำลังโซเลกันอยู่
อ๋อก็ก็ก็กำลังพูดกับช่างอาทิตย์
ตัวเล
ช่างอาทิตย์
อยู่
ว่า
เอฟซี
เออ
ถามมาว่าระหว่างยางเปอร์เซ็นต์กับยางมือสองยางอะไรดีกว่ากันเอามาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
ยางเออยางตัวเซ็ตกับยางมือสอง โอ้ยางมือสองดีกว่า
ครับผมว่ายางสองมือดีกว่าครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมถึงว่าถึงว่าดีกว่ายางสองมือ
อ่ามันจับ จับให้มันคันให้ตายเพิ่นว่า
เอาจับจังไดจับสองมือ
อ๋อยางสอง
จับดีเนาะ
แล้วแล้วมีบีบพร้อมบ่
เอ้าบัตรค่าบัตรบัตรค่าเพิ่นบอกว่า จับปลาอย่าจับสองมือนี่จะไหนก่อน
โอ้จับมือเดียวก็ไม่อยู่แล้วครับ
จับไปไปจับสองมือมันสิหลุด
อ่ามันจะโหลดเป็นบ่ล่ะ
เขาเรียกว่า
แม่นบ่
จับปลาให้จับ
คันมีผู้สาวจะสมีพร้อมกันสองคน
ความหมายมันบ่
เอาความหมาย
แมน
อ้าว มีชุดเดียวครับ แหลมๆเลยครับ
ขอบเท่าไหร่ล่ะคุณเนี่ย
ขอบสิบสี่
หนึ่งแปดห้าหกห้าสิบสี่
หนึ่งแปดห้าหกห้าสิบสี่
หกห้าสิบสี่
มีชุดเดียว
ปีสิบเก้ามีชุดเดียวนะ
ยางบริหารยากเด้
หายากครับ
แต่ว่าเอาไปถวายวัดเปียงหน่อยมี เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นเซ็นรถบัสอยู่
โอ้ก็ได้ครับ
หลวงพ่อที่สร้างไว้ฝากมาเอาเด้อ
อ๋อ เออพามาเอาว่าหลวงหลวงพ่อว่าไหนดูบ่ดูบ่ตัวนี้
มาเอามาเอา
โอ้จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้อันนี้บริจาคให้หลวงพ่อ
บ่
คันมีลูกค้ามานาราก็สิให้คือกันนั่นล่ะ
ครับ
เอาผู้ใดมาก่อน
อาจังสี่เดียวกัน
เอาขันหลวงพ่อมาก่อน
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าลูกค้ามานาราเนาะมาซื้อชุดนี้ไป
อ่ะ อ่ะ
เขาก็เอาเงินจากยางชุดนี้
ไปซื้อชุดใหม่
ไปเฮ็ดบุญ ให้พระให้วัดหรือไปซื้อชุดไม่ให้พระก็ได้
อ่า
ซื้อชุดใหม่ให้พระก็ได้
ได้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 
แมน
ได้ครับ
เออผมคิดดี
เอาหลวงพ่อครับหลวงพ่อว่าใดที่ว่าขับรถหนึ่งแปดห้าหกห้าสิบสี่
เพิ่นว่าหลวงพ่อบอกว่ารถนี่ โยมเพิ่นเอารถมาถวายวัดว่าซั่น
อ่า
ครับ
อ่า
ปานนี้ยางกับมันก็บ่ค่อยดีแล้วยางมันโล้น
ยางกะโลนอ่า
อ่าปานนี้เพิ่นเลยอยากได้ยางมือสองไปใส่
อ่า
แต่ว่าสภาพมันดีดีเด้ปีหนึ่งเก้า
สภาพดีแล้วครับนี่
จังซี่ล่ะเวลา
ปีปีสิบเก้า
เวลาเพิ่นขับพาพระไปขึ้นบ้านใหม่ไปงานบวชงานแต่ง
ไปบิณฑบาต
ไปบิณฑบาตมันสิได้ปลอดภัย
เพื่อจะได้ปลอดภัย
อ่าเพิ่นเดินทางปลอดภัยเฮาก็ได้บุญแล้วแม่นบ่
ผลพละ อานิสงส์มันก็สิตกมาทางสร้างจันทร์
ครับ สันสันบัญชีโดนหลายเพิ่นไปงานดูๆเนาะ ขี่ไปหอดบ้านโยมอย่างบ่ว่านำบัตรเด้
บ่เอ้ย
แม่นบ่
บ่แม่นจังสั้นเด้
แม่นผมสังเกตหน่อยอย่างหลวงพ่อสึกเบิดแล้ว
อย่าหลวงพ่อสึกมาแล้ว
เอาบวช
บ่กลับหอดวัด
บวชตะเหิงอย่างหลวงพ่อ
เอามันสึก
ก็ได้สึกไว้แท้
เอากระยางสึก
บวชตะเหิงมันบ่ได้
บวชโดนแล้ว
อ๋อแต่ว่าแต่ว่า
อย่างบ่ได้บวชอยู่ขึ้นที่สึก
แต่ว่ายางยางยางนี่สึกแล้ว
สึกแล้ว
แต่ว่าหลวงพ่อยังบ่ทันได้
บ่ทันได้สึก
หลวงพ่อก็บ่ได้สึกอย่างก็บ่ได้บวช
บ่อย่าง
อย่างก็บ่ได้บวช
แต่สึกก่อน
ว่าเจ้าคือขึ้นได้แล้วเนี่ย
แต่ว่าสึกก่อน มันสึกได้ยังไงวะ
เอายางสึก
เอามันสึกได้ยังไง
เอามากวัดเนาะ
หลวงพ่อน่ะบวชแล้วแต่ว่าบ่ได้ได้สึกแต่ว่าอย่างน่ะบ่ได้ได้บวชแต่ว่าอย่างมันสึก
เพิ่นสึกให้เพิ่นสึกให้อ๋อ คือสึก หลวงพ่อสึกให้
มันสึกจังไหน
หลวงพ่อซึกยางให้
หลวงพ่อสึกให้
อ๋อสึกอย่างไร
เออเออ
เอาจังสิสังอาทิตย์
ครับ
เวลาหลวงพ่อซึกยางให้ข้าเจ้าน่ะหลวงพ่อซึกให้จังไดเอาเพิ่นสวดแบบไหนจังไดเอา
ตอบเลย
ไปซาไปดีมาดีเด้อเห็นว่า
บ่แม่นดอกจังซั่น
ไป บ่แม่นบ่ไปคำไป
โอ้มันก็ขี่ไปตัวมันขี่ไปขี่มาขี่กลับไปกลับมาอย่างมันก็เลยสึก
บ่ โอ้เขาว่าจะ
จังสั่นบ่
เออ
สึกพระสึกเมฆจังซานโอ้
โอ้
ป้าโตขึ้นมาปองแถววะ
ย โอ้ ย
พวกผู้ที่ปองแถววะ
สั่งอ่ะ
ฟังหน่อยฟัง
สั่ง
อย่างบ่ทันได้บวชมันสึกได้จังได
หน่อย โอ้ผมก็ว่าจะสึกคือพระคือเณรบ่แม่นโอ้อย่าหลวงพ่อ
เบิ่งดูแลพี่น้องบ่เนี่ยเอาหลวงพ่อฟังอยู่บ่ครับ
แม่น แม่นหลวงพ่อก็บอกอยู่
อย่างบ่ทันได้บวชมันสึกได้จังไดกับหลวงพ่อขี่ไปขี่มา
จังว่า
ดอกอย่างมันก็เลยสึก
โอ้
สร้างอาทิตย์มาเข้าใจว่าอย่างบ่ทันได้บวช
ผมก็ว่าจะซื้อคือพระคือเณรมันซื้อ
เดี๋ยวมื้อใดมื้อใดหลวงพ่อมาเขาสิถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเวลาสึกเน้นให้ในวัดอ่ะ
อ่า
สึกจังได
เออ
อ่า
เออ
แล้วเวลาสิสึกยางนี่
สึก สึกอย่างสึกจังได
ซื้อจังไหน
สึกจังไดลองถามหลวงพ่อเบิ่งเด้อ
สิรู้จักบ่ติ
แล้วสิฮู้จักบ่
บ่รู้จักดอกคันบ่แม่น สร้างจันทร์สร้างแม่อาทิตย์คันบ่รู้จักดอกว่าสึกอย่างสึกจังไดอะนะพวกมื้อนี้เขาเจ้าสลาดเขาเจ้าบ่รู้จักดอกคันซุ่มปึกๆคือแต่เฮานี่สิรู้จัก
โอ้ ยเนาะ อ๋อ แม่
แม่นบ่
ปึกหลาย
พวกเขามัน
ผม
เลยเนี่ย
ปึก
ผมเกิดมาผมก็เคยเห็นหลวงพ่อ
เคยได้ยินว่า
ยางซึก
สึกยางให้นี่ล่ะ
ซึกยางให้บอกพวกเขาเข้าใจอันนี้เดียวกันซึกพระซึกเน้นเนี่ยท่านโอ้ยเนาะ
บ่ โอ้ย คนสลาดเนาะสร้างอาทิตย์เนาะ
เอฟซี เป็นว่าทึ่งเบิ่งทึ่งหัวลอยอยู่โอ้ย
โอ้ยยางซึกเนาะ
อยากมันสึก
โอ้ย
เอาเอฟซีบ้างแล้วบอกว่าอยากสึกเป็นจะไหนบัดเนี่ย
ให้ ให้ ให้ก็ตลกเสียงอีสาน
เพิ่นว่าเออ
นี่แหละคืออยากมันสึก บ่ท่านได้บวชแต่ว่าสึก
เออแต่อย่างโยมบ่ซึกไหน
อืม
เอาถวายเลย
เป็นยังอย่างมันก็มาสึก
ฮะเพิ่นบ่มีคาถาบ่มี
อาสาจัน
บ่มีแนวซึกให้
ได้ยินบ่ ถวายเลยถวายเลยหลวงพ่อว่าไหนสู้ตอนนี้
สร้างอาทิตย์
ครับ
ยางตัวนี้สภาพนี้ มันยังบ่ทันได้สึก
แม่น
บ่ได้สึกแล้วตัวนี้
ยางสภาพยังไม่ได้สึกเด้
ยังบ่ทันบวชพ่อ
ว่าได้บวชซ้ำอายุยังมาถึง
บ่ทันได้บวช
บ่ทันได้บวช
อายุยังมาถึงหดบวชซ้ำ
แต่ถ้าว่าให้หลวงพ่อปุ๊บหลวงพ่อขี้ยังไดนี่คือมัน
ว่าลองไปขี่ประมาณปีนึงมันก็สิเริ่มสึกแล้ว
สดชื่น
เด้
เออ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้สึก
บ่ทันได้สึก
บ่ได้ซึกบ่ได้ซึกครับ
คือยางยางทุกเส้นในบ้านเขาเนี่ยสึกไปเนี่ย
ยัง
ยางทุกเส้นในบ้านยังไม่ได้สึกเลย
บ่
ก็บ่ทันได้บวชพ่อ
ยังยังยังเพิ่นเอิ้นยังว่ายังยังอ่าหาศีลหาหาธรรมอยู่ก็เลยบ่ทันได้สึก
ยังไม่ได้สึก
หายสะบอกศีลหายถ้ำหายสะบอกคือสิหา
กำลังทำหาศีล
สองศูนย์ห้าเจ็ดสี่สิบห้าก็มีเด้อไอ้ยาง
เอาตัวไหน
สองศูนย์เจ็ดสี่
ที่ยังบ่
ที่ที่
ห้า
ทันได้สึก
มีครับมีครับ
นี่ครับบ่ทันได้สึกด้วยกันครับ
นี่นี่ นี่ยังไม่ได้สึกบ่
เออดูราวิทย์ครับผม
จานจ๋า
อะไร
เออดูราวิทย์
ให้ดาน
ตามมาตัวนี้
เดี๋ยวมีอะไรเหรอ
โอ้นี่เด้อยางเปอร์เซ็นต์นี่เด้อครับพี่น้อง
สองศูนย์ห้าเจ็ดสี่สิบห้า
ตัน
เขาบ่ใส่กันเลยได้สร้างจันอย่างเปอร์เซ็นต์ซุมื้อนี่
ขึ้นมาใส่ยางเปอร์เซ็นต์ใส่ยางยังครับ
ใส่ยางอย่าใส่ยางยัง
อาจารย์
ครับ
ไปไปดู
อืม
ใส่ยางยัง
ยานู่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่ยางเต็ม
บ่ครับใส่ยางบ่ต้องเส้นครับ
อ๋อ
ใส่ยางสดบ่
ใส่ยางเงินสด
เออเส้นแมนครับแมน
เออใส่ยางสด ใส่ยางเงินสดมุกนี่
ใส่ยางเต็ม
มุกนี่สร้างอาทิตย์ได้เป็นผ้ามูเมา
บ่
จำมุกเจ้าของบ่ได้
โอ้ยนอ
อันนี้คืออย่าง
อย่างสด
บ่แม่นอย่าง
อย่างสดเลย
ตอนนี้เขากำลังไล่ไล่สดอยู่
แมนครับบ่ได้
อ่ายางสดครับ
บ่ได้ไล่เส้น
บ่ได้ไล่เส้นอ่า
เขาไม่ได้ไล่เซ็น
ครับเขาไล่สดอย่างเดียว
เขาไล่สดแต่ว่าเขาผัดมาขายยางเปอร์เซ็น
เปิดเปิดสดเหรอ
เปิดสด
ไล่สดขายยางเปอร์สดบ่
ครับอย่างเปิดสดครับพี่น้อง
ครับอย่างเปิดสด
เอฟ ซี ครับบ่เป็นอย่างเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ภาษาไปรุ่นเป็นว่าเวลาเพิ่นมาเปลี่ยนยางให้รถเขาจะว่ารถเปลี่ยนรองเท้าใหม่ว่าซั่น
แม่นใส่เกือบใหม่
ว่า
ใส่เกือบใหม่
อ่า
ระหว่างเกือบของเจ้าใส่อยู่กับอ่าเกือบที่ลูกค้าใส่ให้ เอฟ ซี เฮานี่
อ่า
มันต่างกันบ่ อันนี้เราเกือบบวกบ่ครับเนี่ย ช้างแม็ก
อันนี้ก็อันนี้เขาเอิ้นว่าแมนแมนบูทครับคาร์บอยคาร์บอย
อ๋ออ๋อมือคาวบอย
เออเป็นรองเท้าคาร์บอยเขาบอกเอิ้นเกือบแล้วตัวนี้
แต่ว่า เอฟ ซี เป็นว่าช้างแม็กใส่รองเท้าคาวบอยแต่สางอาทิตย์แต่งตัวรอแบบคาวบอย
อ่า อ่า
ถ้าบ่อย
อ่าสักอย่างเนี่ย
แต่มื้อนี้ผม
สักอย่างเนี่ยสักอย่างเนี่ย
จากจันนี้
รอแบบ
คาราวาน
ระวัง
มันคือหม่องไหน
ไปเลยไปเรื่อย
คาราวาน คาราวานมันต้องมีหนวด
ๆบ่
มีเข้าตัวคาราวานน่ะ
มีกีตาร์พร้อมมีกีตาร์พร้อม
มีกีตาร์พร้อม
โอ้ยกีตาร์มีอยู่แต่สายมันขาด
อ๋อสายขาดกีตาร์
สายอันไหนขาด
สายกีตาร์
สายไพ่บ่ได้ขาด
บ่
คือบ่ไพ่มา
บ่
เอา
เอา
เฮ้า
มีสายไฟบ่มีสายเหลืองคือเก่าตัวน่ะ
บ่
แม่น
เขาเอิ้นว่าสายสุดแนน
อันอันนี้
โอ้ยอันนี้เกือบโบตรงนี้
เออเกือบ
เกือบบวกเกือบบวกไปไปไปเบิ่งรอบไปแดงผลลงเรียบร้อยแล้ว
เอาพี่น้องมาพอแล้ว ไปไปแดงไปแดงไป
ครับ
แต่ว่าสร้างอาทิตย์กับสร้างแม็ก เพิ่นว่าไอ้คนที่มาส่งยางให้เขาเนี่ย เพิ่นว่ายางขอบเอ่อ ยี่เพิ่นว่ายางปีสองพันยี่สิบเอ็ดเบิร์ดแม่นอยู่บ่ ฮะลูกพี่
ครับผม
เห็นบอกว่ายางปียี่สิบเอ็ดเบิร์ดวันนี้เนี่ย
เบิดแล้วครับเบิดแล้วมีแล้วครับยี่สิบเอ็ดมีแล้วเบิดแล้ว
บอเนี่ยเนี่ยคืออันนี้ก็ยางปียี่สิบเอ็ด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 เบิร์ดเลยเป็นว่าเนี่ย แม่น
บ่แม่แม่เลย
ยางยางปียี่สิบเอ็ดเบิร์ด
บ่บ่บ่
บ่เพิ่นบอกว่ายางปียี่สิบเอ็ดเบิร์ด
บ่มันสองหนึ่ง
ยางปีสองหนึ่งเบิร์ดแล้วเนี่ย
เออพี่เออพี่จะปีสองหนึ่ง
ใช่ปะ
ยี่สิบเอ็ดเบิดแล้ว
ช่างอาทิตย์
ครับ
พวกล้อมันนี่คือยางปีสองหนึ่งเบิร์ดเป็นวะ
เบิร์ดทั้งชุดครับ
เบิร์ดแบบไหน
เบิร์ดอีหลีอีหลอนี่แล้วครับ
อันนี้ยางปียี่สิบสองครับ
ยางปียี่สิบสองมาที่ยี่สิบสอง
อ้าว
ยางปียี่สิบสองบ่ทันได้เบิด
ตอนแรกเพิ่นว่ายางปียี่สิบเอ็ดเบิร์ด
เออ
เออยางปียี่สิบเอ็ดเบิร์ด
ครับ
เหลือแต่ปียี่สิบสอง
แม่นอยู่บ่
แม่นครับนี่ก็ปียี่สิบสอง
ใส่เดี๋ยวนี้
นี่
โอ้แสดงว่าเขาถึกต้มต้นนี่
นี่ โอ้เพิ่นบอกยางปียี่สิบ
ที่แรกโทรมาบอกว่ายางปียี่สิบเอ็ดเบิร์ดมาท่าน
ยายยางปียี่สิบเอ็ด ตัวกระจายเครื่องหนึ่ง
ยางที่เสียมาส่งเนี่ย
ครับ
คือยางปียี่สิบเอ็ดเบิร์ดมาท่าน
แม่นครับ
เหลือแต่ปียี่สิบสอง
นี่จะปียี่สิบสอง
โอ้โห
โอ้ ยน่ะ
ใส่
เดี๋ยวบัตรเดี๋ยวบัตรเอามาไล่เบิ่งแล้วสองหนึ่งบัตรยังยังอยู่
ไปตัว
ใส่ล่ะ
นี่แล้ว
ขึ้นมาสองหนึ่ง
นั่นนี่สองหนึ่งตัวน่ะ
เหลือแต่สองหนึ่งตัวเป็นยี่สิบเอ็ด
บ่เป็นยี่สิบเอ็ดหรอก
โอ้นี่สองหนึ่งตัวนี่
ครับ
อันนี้ก็ขายถึงๆไป
ครับ ขายถึกๆเพราะไหนขายเท่าไหร่ขายถูกๆเด็กชุดเนี่ย
ครับ อันนี้ยังเปรี้ยวเดี๋ยวทั้งแม่ทั้งยางชุดนี้เนาะสภาพชุดนี้ชุดเดียวเด้อ
ชุดเดียว
อ่า
ทั้งแม่ทั้งยางเอาไปแค่ หนึ่งหมื่น หกพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ทั้งแม่ทั้งยางอร่อยเก้าเทินเหลืออยู่ประมาณหมื่นนิดๆ
ครับโอ้ราคานี้ยังไม่ลงทุน
เพราะที่ขายถือเพราะว่าอันนี้ครับ มันแหลนมาแล้วจังน้อยหนึ่งครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ชุดนี้จ้างจันจัดจัดโค้จัดโค้บ่
ตัวนี้บ่ แต่ละชุดมันสิสภาพบ่เท่ากัน
บ่บ่เขาเขาบ่ต้องจัดโปไงเขาจัดโค้ไง
จัดโคยัง
จัดโค้มันสิแพงกว่า
จัดโควิด
เออจัดโค้มันสิแพงกว่าเนี่ยเพราะว่าโค้มันเนื้อโค้มันยังมันแพง
บ่
เออขัดโปเนี่ยมันถูก ขัดโปเนี่ยมันถูกอันนี้จัดโค้ครับชุดนี้ครับ
จัดโคจัดโคเดี๋ยวเบิ่ง
จัดโค้มันสิแพงกว่าโป
เดี๋ยวเบิ่งสิเบิ่งโคกัน
เอาจัดโค้จัดโค้เอ้าให้พี่น้องในเบิ้งกันเลยครับจัดโค้
โอ้
สีงามมาเลาะอลอง
มีมีตุ่มมีอย่างอยู่ครับเนี่ย ป้ายแดงครับป้ายแดงป้ายแดง
โอ้ตุ่มมาปะตุ่มยุ่งเนาะ
แมน
ยุ่งมากัดมันตัวนี้
มาเบิ่งมาเบิ่งชุดนี้ชุดนี้ก็งามงามมาเบิ่ง มาเบิ่งนี่นี่นี่
เอายานี้มาเหมือนเดิม
อ่าตัวพี่น้อง
วันนี้มาเหมือนเดิมหน่อย
พี่น้องพี่น้องมึงดูล่ะ
ไปเบิ่งดูดิ
เบิ่งไงเนี่ยนี่
แช่แช่ดูกัน
มี
อันนี้สีอะไรเนี่ย สีอะไรครับ ตอบถูกไหม
อ่า
นักเรียนอะไรไม่รู้จักสีดำสีแดง
สร้างจันทร์
ครับ
สร้างจันทร์อย่าเข้าใจว่าอย่างได้ในตุ่มนี่
เป็นยัง
ผมรู้ได้ยุ่งกัด
มันเลยมีตุ้มบ่
แม่มแล้วมีตุ่ม
ขึ้นหลายตุ้มจ้ะ
หน้าฝนเนาะหน้าฝน
เออมันเป็นไข่พร้อมยางตัวนี้
เป็นอย่างที่เป็นไข่
ไข่ออกตุ่ม
อ๋อ
ไข่ออกตุ้ม
เออ ขันอยากไข่ตุ่มมันหายจะไหน
ก็เอาไปซึก
เออเอาไปซึก เอาไปซึกไอ้ตุ้มมันหายเอาไปซึก
เอาไปซื้อเอาไปซื้อ
เออเอาไปซึก
เอาไปให้หลวงพ่อซื้อ
เอาไปหลวงพ่อซึก
โอเค
มันก็จะหายเออมันก็
ไม่ใช่
โอเค
จะมันก็จะเศร้าไข่
เอาไปให้หลวงพ่อซื้อได้แมนครับ
เออมันจะเศร้าไข่
แม่มันสิเศร้าไข่เลย
เออเศร้าไข่เลย
โอ้ไปซื้อเลย
ทางอาทิตย์
ครับ
เขาต้องซื้อยาพาราซื้อยากินบ่
ซื้อยาเอ่อบักหัวเหย้านะบักหัวเหย้าเนี่ยเคยเนี่ย บักบักบวชหายแหมบักหัวเหย้านะบัก
อ๋อข้ามข้าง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 
โอ้เจ็บแขวบักเจ็บบักบักเจ็บ บักหัวเหย้าเขาบักเจ็บแขวสองข้างเลยนะ
อ่าข้ามข้างครับข้ามข้าง
มันเป็นจังไง
บักหัวเหย้าแหลมๆเนี่ยอีคำนี่สิแต่บักเจ็บแขวสองข้างสิเป็นสิ
อ่า อ่า
จำได้ว่าบักหัวเหย้า
จำได้จำได้จำได้
บักบวชหายก็บักทำใจ
เออ ทำใจ
โอ้ย
โอ้ย
ทำใจได้ละ
โอ้
บักบวชหายนะ
ให้ยาทำใจบ่
อ่า
โอ้ย
เอานะครับพี่น้องนะครับ
เขาเรียกว่าที่สร้างอธิบายเมื่อกี้เป็นโลโก้ของยาทันใจ
โอ้บักหัวบักหัวเหย้านะ
อืม
โอ้ ตำรวจเพิ่งกันลงเบิงเลยไปกับกีเพิ่นว่า
อืม
วันหลังอ่ะอย่าเอามือเท้าคางนะเวลาถ่ายรูป <laughs>
เออเย้
ปาเช่
เอา
ปาเช่ล้อไหนสวยสุดปาเช่
โอเคแล้วเด้อป่ะดิ
ปาไปเป็นกินเนี่ย
โอ้ยกล่องกล่องงามเนาะกล่อง
ครับปาเช่ ล้อไหนสวยสุด
รอไหมล่ะไม่ใช่ รอไหมชุดไหนรอ
เจ็บเจ็บ โอ้เย็นมาก
ระวังตกปองเด้อ
ฮะ
นั่นโอ้ยตกแล้วตกแล้วนะ
โอ้ยระวังตกป่องลูก
<laughs>
ป่องใหญ่นะเมื่อกี้มีแต่ป่องอยู่แถวนั้นมีป่องเล็กๆเขาเรียกป่องบึก
นี่ปองใหญ่นะ
ๆป่องใหญ่
ระวังตกปอง
ตามเอานี่ว่ามันจะให้หน่อยสิ
อ่ะ
มันไม่ใช่แบบนี้มันต้องวางแบบนี้สิ
เหรอ
วันนี้จะไม่อะไรลง
อ่ะโอเค
ตึง
ไปตอนเย็น
แต่อ่ะทำกันตามเข้าไป พอ
พอยัง
ไปแล้ว
มันมีศูนย์แปดศูนย์เก้าในสัปดาห์ คาบกัน
แล้วจะไปยังไงดีเดี๋ยวพ่อเขาไม่เอาความคู่กันเนี่ย
อืม
เออต้องต้องสั่งเลยให้วางเท่ากันสิให้วางเป็นแนวเดียวกันใช่ไหมลูก
อืม
ตรงไหนวางไม่เป็นระเบียบเช่
ตัวนี้
ตัวนี้
ตรงนี้แล้วตรงไหนอีก
ตัวนี้ด้วย
ตัวตัวตัวนี้วันมีระเบิดยังไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วตรงไหนที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยตรงไหนล่ะ
หนู
ตรงโน้นแล้วทำไงอ่ะ ต้องวางใหม่ใช่ไหม
เมื่อวานหน่อย
แล้ววางยังไงถึงจะสวย
ก็เอามันมาให้ย่าก่อน
เหลือแล้วทำไงต่อทีนี้
ก็ตักเข้าไป
ดันเข้าไป
วางให้วางให้สวยนะ
หูได้ได้เลย
อันอันนี้ก็ราคาโปรเหมือนเดิมนะ
ตันได้ได้ได้ไว้แล้วนะ
เฮ้ย
ถึง
โอ้ กระโดดลงงี้เลยเหรอ ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
ตอนนี้ก็ขอบยี่สิบก็จะหมดแล้วนะ จ้างอาทิตย์ขอบยี่สิบเราเหลือเยอะไหม
ไม่มี
จริงเหรอ
เหลือแต่ฟอร์ดเหลือแต่ฟอร์ดอยู่สามชุด
ไม่ปกติล้อขอบยี่สิบตัวนี้นะ
ครับ
ของเรามีเป็น ยี่สิบสามสิบชุด
ใช่
มีเยอะมาก
แต่พอจะหมดคือ
หมดดื้อๆเลย
หมดดื้อๆเลยแล้วก็มี เอฟ ซี มาถามทั้ง
ตอนนี้ตอนนี้ไม่พอขายด้วย
ไม่พอขายแล้วไม่มีจะให้
ตอนตอนที่มีไม่มาเอา
ไม่มาเอามาเมื่อวานก็เจ้าหนึ่งฝากเบอร์ไว้ลูกค้าประจำ เอฟซี
อยากได้ขอบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
เป็นของโตโยต้า
อ๋อ
แล้วก็ขอบอีซูซุของเอ่อขอบยี่สิบของอีซูซุมิวเอ็กทั้งแผ่นทั้งยาง
ครับ ครับ
ฝากเบอร์เบอร์ไว้แล้ว
ครับ
ถ้ามาเราก็จิกกิ้งกังไปบอก
ไปเราไปดูทีมงานเราปะ
ครับผม
นี่ไงเราฟอร์ดเราเยอะแยะเลยนี่ เอฟ ซีเรา
ฟอร์ดตัวนี้มันขอบสิบแปด
เอฟ ซี ลาวสปปลาว
ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะแวะดูทุ่งดอกแม็กก่อน เอฟ ซี ครับคนที่ยังไม่ได้ไปไหนก็ดู
ทุ่ง
ทุ่งดอกแม็กนะครับ
ครับผม
อันนี้เรายังไม่ได้เรียงนะนี่ดูดิ
ครับเต็มพื้นที่แล้วครับตรงนั้นเมื่อก่อนอยู่
เฉพาะ
ต่ำๆ
พื้นที่ตรงนี้เราวางแม็กก็น่าจะประมาณหนึ่งไร่ได้ไหม
น่าจะน่าจะเกิน
หรือว่า ครึ่งไร่
ผมว่าน่าจะเกิน
น่าจะเกินไร่ด้วย
น่าจะเกินไร่เพราะตอนนี้เริ่มจะไม่มีที่วางละ
บอกเลยว่า มันเยอะมากเลยครับ
ครับ
ล้อแม็กเราเยอะมาก
เอ่อทั้งล้อแม็กแล้วก็ ตอนนี้ก็แม็กเริ่มจะไม่มีที่วางเพราะว่ายางลงมา
ครับ
ไล่พื้นที่แม็กแล้ว
ใช่ตอนนี้ยางก็ลงโอ้นี่ไงแม็กฮอนด้าแม็กอีซู
แม็กอีซูครับ
มาใส่ยางมอเตอร์ก็สวยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ช่าง
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
เอาไปเก็บไว้ดีเดี๋ยวให้มันเป็นรอย
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการให้ครับ
<coughs> เอาคันนี้ก็ยี่สิบเนี่ย
ยี่สิบครับ รถที่ ที่เราใช้งานนี่แหละงานปกติ
ตอนนี้ ทีมงานเราก็มามาตุ้มมาโฮมครับ
ครับมาตุ้มมาโฮม
ช่างแม็กครับ
ว่า
ตอนนี้กำลังมาตุ้มมาโฮมอยู่เนาะ
แม่แล้วกำลังมาตุ้มมาโฮม บอกให้มาคนเดียวคือช่างอ้วน
โอ้ อ๋อนี่เก้าอี้พี่น้องนี่เก้าอี้ เก้าอี้ครับ
เขาไม่แพงเลยเนาะ
อันนี้ก็ล้อโตโยต้าเป็นเก้าอี้ป่ะเนี่ย เฮ้ย เครื่องปรุงเขาเนี่ยเครื่องปรุงเขา ลาบก้อยลาบก้อยพี่น้องมามามา
แล้วไปตองก็มาตัดมาล่องเนี่ยบังล่ะ
มากินลาบกินก้อย
วันนี้
ตองมาล่อง
ถ้าใครพูดไม่ดีนะผมจะเสกหนังเขาท้องนะ
เสร็จหนังก็ท้องเลยเหรอ
คุณต้องพูดกับผมดีๆนะเพราะผมกำลังจะเสกหนังหนังเขาท้อง
เขาเขา เขาเขาโดนหนังหน่อยเด้อ
เนี่ยครับหนังครับ
โอ้หนังว่าบันเนี่ย
หนังภาพยนตร์จากตจว
โอ้ไอ้ย่างย่างย่างแล้วก็เสียเขาทองเลย
จังหวัดใดนางจังหวัดใดสาธิต
จังหวัดไหนช่างก็
นกมุกดาหาร
ตัวนี้มุกดาหารแล้วเมื่อวานก็มาได้ข่าวมาจากบุรีรัมย์ด้วยนะ
มาจากบุรีรัมย์ก็มีมาจากเมียงพลก็มี
เมียงพลก็มี
ไป
ไปหนู เดี๋ยวหนูจะไปซื้อมาของนะ
ไปไหนนะ
ไปซื้อมาของ
ไปซื้อแมคโคร
ลงมา
เอาเอาอย่างอื่นไม่ได้ไง
อยากกินมาข้อใหม่หนูจะซื้อรถตามมา ไป ไอ้พี่ก็จะไม่สั่นรถตามกลับรถมาคอไปเลย
ป่ะป่ะป่ะ กลับบ้านไปไปทางนู้นไปทางนู้น มา เอฟ ซี ครับขอ พาลูกชายกลับบ้านก่อน ไป bye bye แล้ว
ไอ้ซื้อมาโค
สวัสดีลูกค้าก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีสวยๆ สวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูจะไปซื้อมาโคก่อน
โอเค